สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องของแหลมหญ้านะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำนะครับผมบอกประสบการณ์นะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของการ พายออกนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ได้เข้าสู่ฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฤดูกาลของ เซิร์ฟบ้านเรานะครับผมจริงๆแล้วการพายออกนะครับจริงๆมันเป็น พูดตรงๆก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า หลักการนะครับเล่นเบื้องต้นของการเล่นเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับผมการพายออกนะครับหรือการพายไป line up นะครับมีความสำคัญยังไงนะครับผมการพายออกนะครับมันจะทำให้เรา ได้นะครับไปเจอคลื่นด้านนอกนะครับที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าหรือว่าคลื่นเซตหรือว่า line up ที่เราเรียกกันเองนะครับผมเพราะว่า ธรรมชาติของเซิร์ฟบ้านเราเมืองไทยนะครับผมฤดูกาลนะครับถ้าไม่นับทางคลื่นหน้าหนาวทางหัวหินนะครับก็จะเป็นฤดูกาลของทางมรสุมนะครับไม่ว่าจะเป็น ระยองจันทร์หรือว่าทางอันดามันก็ดีนะครับผมคลื่นส่วนใหญ่ของเรานะครับจะมาจากพายุเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการพายออกจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในการเล่นนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการพายออกนะครับสำหรับกระดานยาวสำหรับ longboard หรือสำหรับมือใหม่นะครับผม เทคนิคแรกเลยนะครับผมเรื่องของการออกนะครับผมโดยธรรมชาติของเรานะครับผมของหาดบ้านเรานะครับที่จะเจอกันก็คือจะเป็นหาดในเรื่องของเขาเรียกว่าพื้นข้างล่างมันเป็นทรายอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น การที่จะทุ่นแรงให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็คือการเดินนั่นเองนะครับผมการเดินออกนะครับผม มีวิธีออกอยู่เหมือนกันนะครับผมแบบแรกนะครับผมเป็นการที่เราจะอยู่ตรงโน้ตของบอร์ดนะครับคือจุดประมาณนี้นะครับผม จับบอร์ดนะครับซ้ายและขวาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ลากบอร์ดของเราไปนะครับสำคัญนะครับเทคนิคนี้ก็คืออย่านะครับอย่าให้คลื่นปะทะเราฝ่ายเดียวนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรายืนอยู่เฉยๆนะครับแล้วคลื่นเราลอยขึ้นมาชนเราตุ้มนะครับเราจะถอยหลัง นะครับเพราะฉะนั้น ทุกการออกนะครับจำไว้เสมอนะครับเราต้องสร้างแรงปะทะ นะครับผมก็คือ จับบอร์ดนะครับกดตัวนะครับให้มันเป็นองศาของการลู่น้ำนะครับแล้วก็ พุ่งไปทั้งตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการชนแบบหนึ่งนะครับผม เทคนิคนี้นะครับจริงๆแล้วใช้ได้ส่วนมากที่ คลื่นทางฝั่งอ่าวไทยนะครับระยองจันทร์นะครับเพราะว่าคลื่นเราจะไม่แรงมากนะครับแต่ถ้าไปใช้ทาง ภูเก็ตนะครับ อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าคลื่นที่มันมีความแรงมากกว่านะครับอาจจะต้องพายเลยนะครับทางเขาหลักก็ใช้ได้เป็นบางวันนะครับผมเป็นการอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือการพุ่งชนไปเลยนะครับข้อดีของเทคนิคนี้ก็คือ1นะครับเมื่อเราพลาดนะครับมือเราหลุดออกจากบอร์ดนะครับ พอเราโดนคลื่นตีเราหลุดจากบอร์ดนะครับบอร์ดมันจะไปข้างหลังเรา นะครับมันจะไม่กลับมาโดนตัวเรานะครับผมแต่ก็มีข้อเสียคือการปะทะในจุดนี้ครับมันจะเยอะนิดนึงนะครับคือการที่เราไปชนมันนะครับอาจจะหมดแรงเยอะนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบใช้เทคนิคนี้มากกว่านะครับ เทคนิคที่2นะครับในการพาบอร์ดออกนะครับก็คือการจับอยู่ข้างหลังบอร์ดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ หลายๆที่ก็ใช้กันนะครับผมก็คือการที่เราแค่เจอคลื่นแล้วนะครับงัดบอร์ดขึ้นตู้มนะครับให้คลื่นสอดใต้บอร์ดขับออกไปนะครับผมอันนี้จะใช้ได้ตอนนี้คลื่น clean นะครับอันนี้จะลดแรงปะทะได้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็คือเราเดินเดินไปใช่ไหมครับแล้วก็ยกขึ้นตู้มชนไปเรื่อยๆนะครับสำคัญสิ่งที่บอกนะครับ สร้างแรงปะทะตลอดเวลาถ้าเรายืนอยู่เฉยๆนะครับรอจังหวะคลื่นที่มันมาชนเราเราจะถอยหลังแต่ถ้าเราเดินใส่ไปเรื่อยๆนะครับคลื่นชนเราต้อง ชนเข้าไปอีกนะครับผมมันจะช่วยให้เรา ก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลาอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกขึ้นนะครับหรือกดลงใต้ฟองขาวใช้ได้เหมือนกันนะครับข้อดีของนี่คือเราจะไม่ต้องปะทะคลื่นโดยตรงนะครับแต่ข้อเสียคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมแรงนะครับพอลมแรงเสร็จปั๊บนะครับถ้าเรายกขึ้นหรือยกสูงเกินไปนะครับลมจะพัดบอร์ดนะครับเข้ามาตีตัวเรานะครับผมแล้วก็บางครั้งถ้ามือเราอ่อนนะครับหลุดมือปุ๊บโอกาสสูงที่บอร์ดจะเข้ามาตีหน้าเรานะครับผมอันนี้ต้องเลือกใช้นะครับให้เป็นนะครับผมเพราะว่า จังหวะพวกนี้นะครับอยู่ที่ความถนัด ความจำเป็นนะครับหลายๆอย่าง ทุกเขาเรียกว่าทุกท่าทุกทางนะครับผมหลักการที่ควรจะยึดมั่นเลยก็คือ1นะครับผมก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรา save แรงได้มากที่สุดนะครับผมลดความเหนื่อยให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าข้างหน้าจะเจออีกเยอะนะครับผม มาถึงขั้นตอนที่2นะครับผมอันนี้ก็ เป็นเรื่องของการที่เรายังไม่ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะครับเป็นการอ่านเหลี่ยมคลื่นนะครับผมอ่านเหลี่ยมคลื่นตอนพายออกนะครับอันนี้จะใช้ได้กับทุกที่นะครับผมเพราะว่าตามหลักแล้วนะครับคลื่นนะครับผมที่เราพายออกไปนะครับผมมันจะไม่ค่อยมาเป็นแผ่นแบบ มาเป็นแบบว่าเป็นแบบทั้งหน้ากระดานนะครับเหมือนคลื่นครอบเหมือนทางเซเวใหญ่ๆนะครับผมมันจะถ้าเป็นคลื่นมรสุมนะครับมันก็จะเป็นแบบออกเป็นสามเหลี่ยมบ้างออกมาเป็นอะไรบ้างสลับไปสลับมานะครับพยายามมองเหลี่ยมให้เจอนะครับเหลี่ยม ที่เราจะออกไปทางด้านข้างของคลื่นซ้ายหรือขวานะครับทางใดทางหนึ่งนะครับผมถ้าเราบางทีเราเขาเรียกว่าอาจจะเหนื่อยเกินไปหรืออะไรเกินไปนะครับผมทำให้เรา ใช้แรงโดยที่ไม่จำเป็นก็คือเราพายตรงเข้าไปหาฟองขาวหรือคลื่นที่กำลังจะแตกตัวนะครับทำให้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ท่าต่างๆที่มัน ลดแรงของเรานะครับหรือว่าเราออกแรงเยอะมันจะเหนื่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นพยายาม หาเหลี่ยมของการพายเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาไม่เข้าปะทะโดยตรงนะครับจะดีที่สุด นะครับผมเหลี่ยมพวกนี้นะครับจริงๆแล้ว อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการ อ่านนิดนึงนะครับผมในการพายนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าทำได้แล้วมันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปประกอบนะครับว่าการพายเบี่ยงซ้ายหรือขวามันเป็นยังไงนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม การพายเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับจริงๆแล้วมันช่วยได้เยอะมากๆเพราะว่าตามหลักธรรมชาติของคลื่นนะครับผมคลื่นนะครับมันจะก่อตัวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมุติว่าตรงกลางคือ จุดแตกตัวจุดแรกนะใช่ไหมครับผมพอมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม ธรรมชาติของมันก็คือตรงกลางจะผลักออกมานะครับแล้วด้านข้างนะครับมันจะโดนคลื่นดูดออกไปถ้าเราหาเหลี่ยมมันเจอนะครับเราจะพายเฉียงออกไปโดยที่จะมีน้ำช่วยผลักออกเราไปหลังคลื่นนะครับจะช่วยลดแรงเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆนะครับผมอันนี้คือเป็นทริคที่2ที่ควรจะจำไว้นะครับผมนะครับเดี๋ยวอันนี้จะมีคลิปประกอบให้ดูนะครับอธิบายเพราะว่าจริงๆแล้วค่อนข้างที่อธิบายยากนิดนึงนะครับส่วนใครที่ยังหาไม่เจอนะครับ อดทนอีกนิดนะครับค่อยๆมองนะครับค่อยๆพายนะครับพอเราเริ่มมีแรงแล้วนะครับมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยพอมันไม่ค่อยเหนื่อยนะครับมันก็จะมีการจดจำ ต่างๆนะครับภาพต่างๆในน้ำนะครับผมได้ดีขึ้นนะครับผมนี่ข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับ เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะครับข้อที่3ก็คือเป็นการฝ่าฟองขาวเบื้องต้นนะครับผม ฝ่าฟองขาวเบื้องต้นนะครับก็คือจริงๆแล้วตอนที่เราพายออกใช่ไหมครับผม แล้วก็จะนำมันบอร์ดอย่างนี้ใช่ไหมครับ พายออก นะครับอย่างนี้เลยปกติเลยใช่ไหมครับพอเราเจอคลื่นนะครับ ที่พุ่งเข้ามานะครับ เราก็แค่ arch back ขึ้นอย่างนี้นะครับเหมือนดันพื้นแหละครับผม เหมือนท่าที่โค้ชให้เรา arch back ก่อนที่เราจะยืนนะครับแค่นี้เองนะครับถ้าทำได้ดีหน่อยก็ยกขาขึ้นหน่อยนะครับเพื่อให้ฟองขาวนะครับ มันลอด ด้านบนนะครับผ่านด้านบนนะครับแล้วก็ลอดใต้ท้องแขนเราไปนะครับผ่านขาออกไปนะครับหรือว่าจริงๆแล้ว arch ให้มันสูงหน่อยนะครับมันจะได้กดหน้าบอร์ดลงนิดนึงนะครับเพื่อให้ฟองขาวมันกดเข้าไป ใต้หน้าบอร์ดได้เต็มที่นะครับถ้าเรา arch มาแล้วนะครับ ฟองขาวยังคงลอดใต้ท้องบอร์ดอยู่ดีนะครับอันนั้นผิดนะครับผมทีนี้ trick นะครับของข้อนี้นะครับผม มีอยู่นะครับผมฉะนั้นสำคัญนะครับอันนี้ต้องฟังเลยนะครับหนึ่งนะครับ ควรจะสร้างความเร็วนะครับ ตอนประทะเห็นไหมครับ trick นี้นะครับยังคงใช้อยู่นะก็คือเราต้องพายเข้าใส่นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเป็นคลื่นมรสุมนะครับต้องพายเข้าใส่ก่อนเลยนะครับพอเจอคลื่นเสร็จปั๊บแล้วเราค่อย arch back ในจังหวะที่พอดี นะครับถ้าเราหยุดรอนะครับแล้วคลื่นมาแล้วผลักขึ้นอย่างนี้นะครับโอกาสสูงที่เราจะกลับไปข้างหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างแรงปะทะ นะครับพอขึ้นมาปั๊บนะครับเราไม่เสียจังหวะเลยนะครับ3 2 1ขึ้นชนปุ๊บยกขึ้นเลยนะครับเราจะไปข้างหน้าด้วยตัวเราเองนะครับ อันนี้ใช้กับในกรณีที่ฝ่าคลื่นมรสุมหรือฝ่าคลื่นที่มาเกือบตลอดเวลานะครับจะใช้เทคนิคนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เป็นคลื่น clean หรือว่าเป็นคลื่นที่แบบ clean นะครับผม อันนี้อาจจะไม่จำเป็นเราอาจจะรอให้เซตหมดก็ได้ไม่ต้องฝ่าขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตามหลักการแล้วนะครับ การฝ่าคลื่นนะครับเราจะไม่เสียแรงตอนพายเลยอย่างเช่นตอนผมถ้าเกิดว่าไปเล่นที่ออกยากๆนะครับแม้แต่ หยุดเอามือปาดน้ำก็ไม่นะครับคือผมฝ่าปั๊บนะครับถ้าโดนคลื่นชนหน้าปั๊บสิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือผมก็จะพายต่อสัก 2-3 stroke เพื่อให้บอร์ดมันไม่หยุดนะครับก็คือ พอเราพายใช่ไหมครับแล้วเราหยุดอยู่ที่อย่างเงี้ยนะครับการออกตัวใหม่นะครับมันจะเหมือนรถบรรทุกที่ออกตัวนะครับทุกการออกตัวนะครับจะใช้แรงเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วมันยังคงเสถียรต่อเนื่องแล้วก็ช้าลงนิดนึงแล้วก็ไปนิดนึงนะครับมันจะ ลดแรงความเป็นจริงแล้วมันจะ ลดแรงได้เยอะนะครับถ้าการออกตัวใหม่แต่ละครั้งนะครับมันจะใช้แรงเยอะมากๆนะครับจำไว้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำอะไรให้ต่อเนื่องนะครับมันจะออกง่ายขึ้นเยอะนะครับผมอันนี้เป็น arch back นะครับ เทคนิคที่2นะครับ สร้างแรงปะทะนะครับ timing นะครับจังหวะเวลาที่คลื่นมาสำคัญนะครับต่อให้เราพายนะครับ ไปสร้างความเร็วได้อยู่ดีนะครับแล้วพอคลื่นมานะครับแล้วเรา arch back ก่อนเวลา นะครับ มันก็เหมือนเป็นการเบรกรอนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ arch back ก่อนเวลานะครับจังหวะต้องเป๊ะนะครับผมแล้วก็ถ้า arch back หลังเวลานะครับไม่ทันนะครับปุ้งก็ล้มอยู่ดี นะครับ อันนี้เป็นการ arch back นะครับผม timing นะครับกับการสร้างแรงปะทะนะครับ2นะครับสำคัญนะครับ arch back นะครับมี2แบบนะครับแบบแรกคือแบบธรรมดานะครับแบบที่2นะครับอันนี้ผมใช้ในกรณีที่เจอคลื่นใหญ่กว่าแบบแรกนิดนึงนะครับผมก็จะใช้การ arch back แหละครับแต่ว่าเป็นการถีบตัวให้ลอยขึ้นนิดนึงนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เจอคลื่นใหญ่หน่อยนะครับหรือว่าเป็นแบบว่าริมๆคลื่นหน่อยที่แบบว่าใหญ่กว่าลูกแรกนะครับผมแล้วก็จะพายอย่างนี้ปุ๊บพอเจอคลื่นใหญ่หน่อยปั๊บนะครับผมก็จะมองแล้ว กะจังหวะให้เป๊ะนะครับ ผลักตัวเองขึ้นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับพอเราทิ้งหนักตัวข้างหน้าตรงนี้เยอะนะครับ จังหวะที่เราขาเราลอยขึ้นนะครับ หน้าบอร์ดมันจะปักไปใต้ฟองขาวเอง นะครับจากนั้นพอเราขานี้ลงปั๊บนะครับขานี้มันกระแทกลงมาปั๊บ มันก็จะงัดหน้าบอร์ดขึ้นมาเอง นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่2อันนี้ใช้แรงเยอะนิดนึงนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ถนัดนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับแรงแต่ละคนนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมการกะไซส์ของคลื่นก็ช่วยได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับไซส์ที่เราจะทำนี้ได้จริงๆแล้วมัน ฟองขาวฟุตถึง2ฟุตอาจจะทำได้เลยนะครับผมอันนี้เป็น arch back นะครับผม มาดูที่ท่าจริงๆแล้วจะเรียกว่าเป็นท่าหลักของการพายออกของ longboard ก็ว่าได้นะครับผมก็คือท่า total roll นะครับผมอันนี้เราจะเจอกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจยังทำกันไม่ได้นะครับจริงๆแล้วท่านี้ผมคิดว่ามันใช้ แรงเยอะนะครับใช้กล้ามเนื้อเยอะนะครับแล้วก็ความเหนื่อยก็เยอะเหมือนกันในท่านี้นะครับแต่ว่ามันเป็นท่าที่ จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับหน้ามรสุมนี้นะครับในวันที่เจอคลื่นใหญ่ๆนะครับ ปกติแล้ววันที่ผมจะ ท่า turtle ใช้ท่า turtle roll นะครับเป็นท่าสุดท้ายในการใช้เลยนะครับถ้าไม่ใหญ่จริงจะไม่ใช้หรือว่าถ้าเราไม่ได้เจอคลื่นที่มีความรุนแรงสูง impact มากๆนะครับหรือว่าแบบ แตกตัวด้านหน้าเราใกล้ๆครับก็จะไม่เลือกใช้นะครับแต่ว่าท่านี้เป็นท่าที่ ต้องบอกตามตรงว่าทำเป็นท่าที่จริงๆต้องใช้เกือบทุกที่ที่คลื่นใหญ่นะครับผมอ่ะ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับปัญหาของมือใหม่ที่ทำ total roll กันไม่ได้นะครับ1นะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะ นะครับ2ก็เป็นเรื่องของ แรง3เป็นเรื่องของการ จับบอร์ดไม่อยู่นะครับพอ total roll ไปแล้วนะครับบอร์ดหลุดอันนี้ผมก็เป็นในช่วงแรกๆนะครับทุกคนเป็นหมดนะครับผมทีนี้จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บอก trick นะครับผมก็คือหลักของ total roll นะครับส่วนไหนที่ผมใช้นะครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่บอกไปนะครับต้องพายสร้างแรงปะทะนะครับหรือการที่เราจะทำท่านี้หรือทุกท่าในการพายออกนะครับต้องมีการสร้างแรงปะทะตลอดนะครับผมก็จะพาย ให้สุดแรงก่อนเลยนะครับพายให้สุดแรงเลยครับแล้วพอขึ้นมาปั๊บนะครับผมจะไม่เสียจังหวะเสี้ยววินั่นเลยนะครับแล้วก็จะจับบอร์ดนะครับทีนี้นะครับจังหวะจับบอร์ดนะครับหลายๆครั้งถ้าเราจับหลังมากไป นะครับจับหลังมากไปนะครับพอเรา flip แล้วนะครับมันทำให้ space ด้านหน้ามีเยอะนะครับคลื่นมันอาจจะงัดด้านบนให้บอร์ดหลุดมือออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะจับให้มันสูงหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับผม บีบบอร์ดแทบแตกเลยนะครับผมแล้วก็จะ ตัวก็จะพลิกไปก่อน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราถนัดนะครับผมช้าๆนะครับนี้นะก็จะพลิกนะครับจับให้แน่นเลยด้านหน้าด้านหน่อยๆนะครับ พอผมนอนได้ปั๊บนะครับผมก็จะกะ จังหวะของตัวเองนะครับกลับคลื่นนะครับและจริงๆแล้วผมจะแทงสวนเข้าไปนะครับแทงเข้าไปเลยนะครับไปด้านหน้าอย่างนี้ นะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับมันอาจจะหลุดมือบ้างนะครับหรือว่าจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองนะครับพอแทงแล้วนะครับ พอด้านล่างของคลื่นนะครับเกิดการเขาเรียกว่า คลื่นแตกตัวนะครับพอมันแตกตัวด้านล่างนะครับสมมุติคลื่นแตกอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีการดัน น้ำออกมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันนะครับผมจะใช้สัมผัสจังหวะนี้แหละครับให้มันช่วยผลักตัวของผมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นมาบนบอร์ดของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับจะขึ้นได้ไวขึ้นนะครับใช้แรงน้อยขึ้นนะครับแต่ใช้จังหวะให้มากขึ้นก็คือ หงายพายอยู่ใช่ไหมครับ flip ปั๊บนะครับ แทงปึ้งนะครับแล้วพอมันเริ่มดันเราปั๊บพอมันดันจากข้างหลังเราใช่ไหมครับมันดันปั๊บผมก็จะฟึบ ฟึบแล้วขึ้นและรีบพายต่อเลยนะครับไม่พักนะครับไม่เอามือปาดน้ำด้วยนะสำหรับผมเองนะครับถ้าเจอคลื่นใหญ่นะครับพายไป3-4ทีก่อน นะครับให้บอร์ดเริ่ม หายจากการมีแรงเฉื่อยแล้วนะครับมันก็เริ่มไหลได้อย่างมีความคล่องแล้วผมก็จะค่อยปาดน้ำหนึ่งทีแล้วก็รีบพายต่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตอนที่ผมพายออกนะครับเทคนิคสำคัญเลยก็คือ 1 จะไม่หยุดพายนะครับ 2 สร้างแรงปะทะ 3 นะครับจังหวะต้องเป๊ะ 3 อย่างนี้นะครับเป็นคีย์ของการพายออกสำหรับผมแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับในการใช้ท่านี้นะครับหรือทุกท่าเลย นะครับผมอ่ะ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถฝากข้อความมาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าถามเข้ามาได้ในเพจเลยนะครับผม นะครับทีนี้นะครับมาดูสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับในน้ำนะครับหรือว่าตอนพายออกนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า จำไว้เสมอนะครับตอนพายออกนะครับผมคิดถึงตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเลยนะครับพอเราพายออกไปแล้วนะครับสติหลุดนิดเดียวนะครับจังหวะหลุดนิดเดียวนะครับเหมือนเราต้องเริ่มใหม่นะครับและเชื่อว่าหลายๆคนเป็นทุกคนเป็นนะครับในเรื่องของมือใหม่เป็นนะครับพายออกไปครึ่งชั่วโมงนะครับหลุดจังหวะเดียว เริ่มใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น การทำอะไรแต่ละอย่างพยายามอยู่ในจังหวะอยู่ในสติตลอดเวลานะครับจริงๆแล้วการเล่นเซิร์ฟนะครับ ก็คือ ทุกวันของเรานะครับ เราจะมีคลื่นแค่ลูกเดียวนะครับ ที่เรากลับไปนอนฝันนะครับหรือมีแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละครับที่มันอยู่ในใจเราตลอด หลังจากที่เรากว่าเราจะกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นการเล่นแต่ละครั้งของเรานะพยายามใจเย็นๆนะครับไปในจังหวะของมันที่ควรจะเป็นนะครับจังหวะควรจะตามจังหวะคลื่นไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม นะครับทีนี้มาดูสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับตอนที่เราลงไปในน้ำนะครับอย่างแรกนะครับ ขวางบอร์ดนะครับขวางบอร์ดก็คือนะครับบอร์ดนะครับไม่ควรจะวางระนาบนี้เป็นระนาบเดียวกับคลื่นนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติคลื่นมาเส้นแนวนี้นะครับบอร์ดจะต้องเป็นแนวบวก ชนกันอย่างนี้ ตลอดทุกครั้งนะครับไม่ควรเลยที่จะขนานอย่างนี้นะครับ บางทีนะครับเห็นหลายคนก็คือพายออกครึ่งทางแล้วนะครับแต่ว่าบางทีพอคลื่นยกปั๊บเราตั้งตัวไม่ทันนะครับตื่นเต้นตกใจนะครับบอร์ดขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็โดนคลื่นลากกลับเข้าไปฝั่งนะครับออกไปนั่งครึ่งชั่วโมงนะครับพลาดแค่จังหวะเดียวก็กลับฝั่งได้นะครับสองนะครับผม ไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับหรือไหวอยู่นะครับไม่ควรพักกลางคันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วนะครับตอนที่เราพายออกนะครับว่า line up อยู่ตรงไหนนะครับคือจุดที่คนรอคลื่นกันเยอะๆนั่นแหละครับคือ line up นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับเทคนิคแรกๆสำหรับที่ผมใช้ตอนที่ใหม่ๆนะครับ ผมก็จะพายเกิน line up เอกนะครับ พายเกิน line up เอกนะครับเพื่อไปนั่งพักนะครับนั่งพักจนกว่าจะหายเหนื่อยนะครับแล้วจับลูก2ลูกที่ดีที่สุดของตัวเองแค่นั้นก็หลับฝันดีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะไปถึง line up จริงๆนะครับ พายออกไปข้างนอกนะครับเลย line up อีกนะครับที่เขานั่งรอคลื่นกันอยู่นะครับยังไงซะคลื่นเซตมานะครับเราก็ยังคงนั่งชิลได้อยู่ นะครับไม่ควรหยุดกลางคันนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราหยุดกลางคันนะครับ ตรงลายด้านหน้านะครับจริงๆแล้วมันโอกาสสูงมากที่เราจะเกิดอุบัติเหตุจากการที่คนที่เล่นจาก line up มาแล้วมาชนเรานะครับถ้าใครพอมีแรงมีจังหวะนะครับแนะนำให้พายออกไปเจอสวรรค์ด้านนอกดีกว่านะครับ line up เป็นสิ่งที่ line up มรสุมเป็นสิ่งที่ สวยงามนะครับทุกคนลองทำดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจนะครับผม สุดท้ายนะครับ พอเราลงไปในน้ำนะครับผมเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับหรือชิ้นหนึ่งในทะเลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับพยายามตามจังหวะของคลื่นนะครับหรือว่าเข้าใจคลื่นตลอดเวลานะครับมองสังเกตอ่านการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปทั้งคลื่นและผู้เล่นที่มีประสบการณ์รอบข้างเรานะครับจริงๆแล้วเชื่อว่า ทุกหาดนะครับที่มีครูมีโค้ชไม่ว่าจะเป็นเขาหลักจันทร์ระยองหรือว่าภูเก็ตทุกที่นะครับคนที่เป็นครูอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็น staff โรงเรียนเดียวกับเราหรือว่าเป็นคนที่เราเคยเห็นหน้าเห็นตานะครับ แนะนำให้สอบถามเขาได้นะครับพูดคุยถามเทคนิคได้นะครับเชื่อว่าทุกคนพร้อมจะตอบอยู่แล้วนะครับขอแค่ถามนะครับผมถ้าเราไม่ถามเขาก็ไม่กล้าบอกเรานะครับจริงๆอยากให้มือใหม่ทุกคนนะครับพยายามสอบถามรอบข้างให้มากขึ้นนะครับผมเทคนิคหลายๆเทคนิคนะครับเป็นการเขาเรียกว่า ดึงมาใช้ในส่วนบุคคลนะครับ บางเทคนิคที่ผมสอนไปวันนี้นะครับ อาจจะไม่เข้ากับบางคนนะครับ หรือว่าบางเทคนิคที่คนอื่นเขาเคยได้รับมานะครับ อาจจะมาปรับใช้กับเทคนิคของผม แล้วมัน work ขึ้นนะครับ ก็ให้ adapt กันเองนะครับ แล้วก็ใช้งานให้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดที่สุดสำหรับตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเซิร์ฟนะครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ มันจะผิดก็ต่อเมื่อเราไปชนเขาหรือเขาชนเราหรือ drop in กันนะครับผมเพราะฉะนั้นการเล่นนะครับพยายามเล่นให้สนุก นะครับ enjoy นะครับสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ เข้าใจจังหวะของคลื่นนะครับ ถ้าอ่านคลื่นผิดนะครับศูนย์เริ่มใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรพวกนี้นะครับต้องเข้าใจคลื่นเป็นอันดับแรกนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวมันจะตามมาเองนะครับ ยังไงนะครับผมก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถ คอมเมนต์ได้หรือสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ แล้วก็ทางคลิป YouTube ก็ได้นะครับ ผมตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ จะพูดถึงเรื่องของการ อ่านคลื่นนะครับ peak ของคลื่นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ปลดล็อกนะครับ ในเรื่องของมือใหม่กับโปร คำว่า peak ตัวนี้นะครับสำคัญมากๆในการเล่นนะครับ ในการอ่านคลื่นนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ